คอกที่มียอดขายอันดับหนึ่งมาตรฐานระดับยุโรปค่ะ และที่สำคัญใช้งานได้เป็น สิบ สิบ ปี ค่ะเราก็อยู่กันในอาณาจักรคอกกั้นเด็กจาก bebeplay สีสันน่ารักมากเลยนะคะ เป็นลายน้องหมีค่ะ ซึ่งความพิเศษของคอกอย่างแรกเลยนะคะ เขาคำนึงถึงความปลอดภัยของน้องๆ หนูๆ เด็กๆ ทุกคนค่ะ พลาสติกที่ใช้ทำก็เป็นพลาสติกแบบ food grade มั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยต่อลูกน้อยของเราอย่างแน่นอนค่ะ ในเรื่องของความสะดวกในการที่จะประกอบนะคะ คอกนี้ค่ะ คุณสามารถที่จะย้ายมุมต่างๆได้ อย่างเช่นประตูอาจจะไปไว้มุมด้านซ้ายก็ได้ ด้านขวาก็ได้นะคะ สไลเดอร์ค่ะ จะย้ายไปมุมไหนก็ได้ จะทำคอกให้มีขนาดเล็กหรือว่าใหญ่ก็ได้ค่ะ เพราะว่าคอกของเขาเนี่ยสามารถถอดประกอบได้หมดเลยหิ้วไปไหนมาไหนพกพาง่าย น้ำหนักก็ไม่หนักไม่เบาจนเกินไปค่ะ บริเวณฐานด้านล่างของเขาค่ะ เขาก็จะมีตัวที่คอยยึดเกาะพื้นผิวนะคะ เหมือนกับตัวที่ติดกระจกอะค่ะ สามารถที่จะตั้งบริเวณพื้นไม่ว่าจะเป็นพื้นกระเบื้องหรือว่าพื้นอะไรก็ได้นะคะ สามารถใช้งานได้แบบง่าย และเขายังมีแผงของเล่นเด็กด้วยนะคะ นี่เลยด้านนี้ที่เห็นอยู่ค่ะก็จะเป็นพื้นที่บริเวณที่เด็กๆลูกของเราค่ะ สามารถฝึกพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ค่ะ โดยเขาจะมีแผงของเล่นอยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ ซึ่งน้องดาวิดก็ชอบเล่นมากๆเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยในการเสริมพัฒนาการของลูกของเราค่ะ ทั้งกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ การฝึกการมองเห็นค่ะ การแยกแยะสีต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีของเล่นเยอะแยะเลยค่ะด้านนี้ นี่น่ารักมากๆเลยค่ะ ช่องต่างๆตรงนี้ค่ะ ซึ่งลูกของเราเนี่ยสามารถที่จะจับแล้วก็พยุงตัวขึ้นมาได้แบบง่ายนะคะ แล้วก็คุณแม่เนี่ยบางทีเวลาทิ้งลูกไว้ในคอกนี้ค่ะ เราไปแอบไปทำธุระส่วนตัวเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็สามารถมองเห็นลูกน้อยผ่านช่องนี้ได้ด้วยค่ะมีประตูเปิดปิดด้วยนะคะ อย่างเช่นบางทีเวลาคุณแม่จะแวะไปเข้าห้องน้ำค่ะ ก็สามารถเอาลูกน้อยนะคะ มาคลานเล่นอยู่ในบริเวณคอกเด็กนี้ได้ค่ะ แล้วก็ปิดประตูล็อกกลอนเรียบร้อยนะคะ แล้วก็รีบวิ่งไปเข้าห้องน้ำได้เลยค่ะ และที่เห็นตรงนี้ค่ะ ก็เป็นเบาะหนัง พี ยู เกรดพรีเมียมนะคะ สีเรนโบว์น่ารัก เหมาะกับคอกกั้นของเราเลยนะคะ ลูกน้อยของเราจะยืนจะเดินจะคลานจะล้มนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเจ็บเลย เพราะว่าเขามีความหนาถึง สี่เซนติเมตรด้วยกันสามารถใช้งานถึง สิบ ปีเต็ม เปลี่ยนเอาชิงช้ามาใส่ เอาสไลเดอร์มาใส่แบบนี้ก็ได้นะคะ ก็คือจะให้เขาได้มีความสนุกสนานในการที่จะเล่นอยู่ในคอกเด็กมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เสริมสร้างจินตนาการ เสริมสร้างความรู้ แล้วก็เสริมสร้างทักษะการปีนป่าย การใช้มือใช้ขาค่ะ ก็คือความสนุกสนานที่คุณพ่อคุณแม่สามารถสร้างเองได้ง่ายๆมีการรับประกันด้วยนะคะ
เขายังมี
มีชื่อว่า Bebe Care ค่ะ ที่สามารถจะเคลมได้ง่ายๆถึงที่บ้าน มีบริการไปดูแลให้ถึงที่เลยค่ะ และสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่สนใจค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถเข้าไปสอบถามรายละเอียดกันได้ที่ไลน์กับน้องดาวิดลาไปก่อนนะคะ
วันนี้คุณมี
และเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ